สวัสดีค่ะ พบกับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า ตอนบ่ายค่ะ แวะมาเล่นกับแป้งร่ำนี่เห็นไหมเบิดแต่เห็นมาย่างมาหาเลยเนาะ นี่ ย่างมาหาเลย ค่ะแวะมาเล่นกับแป้งร่ำค่ะนี่ค่ะ แป้งร่ำสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดินมาแป้งร่ำเดินมาหาทันทีเลยค่ะ เดินมาหาเลยนะ เดินมาหาเลยนะ แป้งร่ำแป้งร่ำ แป้งร่ำแป้งร่ำ แป้งร่ำกินหญ้าหรือยังแน่ป้อนหัวมา <laughs> เพิ่นจะออกบ่นี่ แป้งร่ำจะออกไปเดินเล่นเหรอ บ่ ย่อไปย่างเล่นบ่ ย่อไปย่างเล่นบ่ แป้งล่ามมอ แป้งล่ำแป้งล่ำ มอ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  มอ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  วายมอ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  แป้งล่ำแป้งล่ำ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ แป้งล่ำ ไปแล้วนะ แป้งล่ำ หันหน้ามาหน่อยเร็ว หันหน้ามาหน่อยเร็ว หันหน้ามาดูหน่อยหันมาดูหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ หันหน้ามาดูหน่อย แป้งล่าม ค่ะ แวะเข้ามาเล่นกับแป้งล่ำค่ะ ไปแล้วนะ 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 มานี่เร็ว เอา <laughs> เดี๋ยวกินหมดก่อน อืม พอ แซ่บบ่ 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 เดี๋ยวไปเอามาให้อีก เดี๋ยวไปเอามา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอา แซ่บบ่ แซ่บบ่โอ้ยไปกินอย่างแซ่บเลย แซ่บบ่แน่ร่วงแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวยำเบิดก่อน เอาหมดแล้วเอาอีก
กลับบ้านก่อนนะ จิมมี่แกจะหนีไปไหน ตายแล้วตายแล้วตายแล้วฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เพ้อฝัน ตื่นมา
อร่อยฉ่ำเลย <laughs>
เลย ใจสั่นไปหมดแล้วเนี่ยหลอกขนาดเนี้ย
อร่อยฉ่ำเลย เอาอีกไหม เอาอีกบ่ เอาอีกไหมแป้งร่ำเอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหม
แม่จ๋า กลับมาแล้ว
เอาอีกไหม อีกไหม <laughs> หมดแล้ว เอาอีกบ่เอาขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอามาอีกแล้ว สวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ เอา <laughs> อร่อยฉ่ำๆเลย เอานี่ อีกไหม เอา <laughs> อ๋อ แซ่บหลายเนี่ย นี่ เอา เนี่ย อร่อยฉ่ำเลย อร่อยฉ่ำเลย เดี๋ยว เคี้ยวให้หมดก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอา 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 ไม่ เอา เอา อิ่มแล้ว เอาแล้ว เอา เอา <laughs> เอา อิ่มแล้วเหรอ ไปกินน้ำพุ่น เร็ว หมดแล้ว ไม่มีแล้ว หมดแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากชมคลิปจบกบคลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ แป้งร่ำ หมดแล้ว หมดแล้ว หญ้าหมดแล้ว